ณิชย์ผลิตภัณฑ์โดดเด่น มีโอกาสเข้าสู่ช่องทางการตลาดที่หลากหลาย จำนวน สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ สาม ดำเนินการจัดกิจกรรมทดสอบตลาด ให้กับผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนา ผ่านช่องทางการตลาดออนไลน์ได้แก่ Facebook Shopee Instagram และ ไลน์ My Shop เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน เพื่อทดสอบความต้องการทางการตลาดในยุคปัจจุบัน สี่ ดำเนินการจัดกิจกรรม ทดสอบตลาดให้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์ จำนวน สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ ในรูปแบบออฟไลน์จำนวนหนึ่งครั้ง ไม่น้อยกว่า สาม วัน ณ สถานที่ราชการ หรือสถานที่เอกชน สำหรับการจัดงานในวันนี้ เป็นการจัดกิจกรรมทดสอบตลาด ให้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์ จำนวน สี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ ณ ลานเมืองหนึ่งและสอง เมืองสุขสยาม ไอคอนสยาม เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมในงานประกอบด้วย การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนา รวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด บูธ กิจกรรมการคัดเลือก Queen of D จำนวน ห้า ผลิตภัณฑ์ การไลฟ์สดประชาสัมพันธ์การจัดงาน การแสดงดนตรี และการแจก gift voucher ให้กับ